สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมษ ตามที่แม่หมอเคยบอกเอาไว้ว่าจะทำดวงรายสัปดาห์ ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทางชาวราศีเมษ ในหนึ่งสัปดาห์นี้ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง มาค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีเมษช่วงนี้ ห้าดาบ อาจจะมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะวิวาทกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า หรือผู้ที่มีอาวุโสมากกว่า ก็เป็นได้เช่นกัน ก็ถ้าเผื่อเป็น คนทำงานก็ให้ระวังจะขัดแย้งกับหัวหน้า ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเราอะนะชาวราศีเมษ หรือถ้าเป็นชีวิตคู่เนี่ยก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองก็เป็นได้เช่นกัน สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือห้าถ้วย เป็นลักษณะของบุคคลที่ ยังโศกเศร้าเสียใจกับบางสิ่งที่เขาได้สูญเสียไป ไม่ว่าจะเป็นสูญเสียครอบครัว ความรัก หรือการงาน หรืออาจจะสูญเสีย ญาติในครอบครัวไป ล้มหายตายจากอะไรแบบนี้คือ ลักษณะของคนคนนี้เขายังผิดหวังเสียใจอยู่ สิ่งที่คุณ คาดหวัง เด็กถือไม้เท้า คุณคาดหวังที่จะมีการ ติดต่อสื่อสาร การเดินทางเพื่อติดต่อสื่อสาร หรือแม้กระทั่งคุณรอคอยข่าว หรือข้อความสำคัญสำคัญที่จะทำให้คุณยิ้มได้ ก็เป็นได้เช่นกัน หรือมีการ เริ่มต้นเรียนรู้ งานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คือยังเป็นเด็กถือไม้เท้าอยู่ก็คือมีการเรียนรู้งานใหม่ๆที่คุณ สนใจ ก็เป็นได้เช่นกัน หรือมีการติดต่อสื่อสาร หรือคุณรอคอยข่าวสารหรือข้อความสำคัญ กับชีวิตคุณ อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว 9 เหรียญ บางท่านอาจจะ อยู่ในช่วงที่ คืออดีตที่ผ่านมานานมากแล้วเนี่ยนะ คือได้มีการพักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่บ้าน หรือบางคนก็อาจจะไม่สบายแล้วก็ได้พักฟื้น หรือบางคนก็อาจจะมีการได้พักร้อน ลาพักร้อนอะไรแบบเนี้ย หรือบางท่านก็ มีความสุขกับ ชีวิตโสดอยู่แบบโสดๆสวยๆรวยๆ ไม่ต้องพึ่งพาใครพึ่งพาตัวเองได้ก็เป็นได้เช่นกัน อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเด็กดาบ คุณกำลังรอคอย ข่าวสารบางอย่างเพื่อการตัดสินใจ เพื่อเคลียร์ รอคอยทิศทางลมว่ามันจะไปยังไง คุณจะต้องดำเนินชีวิตไปยังไง หรือบางท่านก็อาจจะมีความดื้อรั้นในตัวเอง ช่วงอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยอาจจะมีความดื้อรั้น ใครบอกอะไรก็อาจจะไม่ฟัง อะไรอย่างเงี้ย หรือบางท่านก็อาจจะรอคอย ข่าวสารบางอย่างเพื่อที่จะเคลียร์ใจกัน เคลียร์ว่า แล้วจะไปยังไงต่อชีวิตอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เช่นกัน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ The Chariot คุณอาจจะมีการเดินทาง <coughs> อาจจะมีการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรือ มีงานบางอย่างที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ บริษัทรถยนต์หรือการผลิตรถยนต์หรืออะไรประมาณนี้นะ ชาวราศีเมษจะได้เข้าไปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ บริษัทผลิตรถยนต์อะไหล่รถยนต์อะไรที่เกี่ยวกับรถยนต์น่ะมีการเดินทางด้วยแล้วก็ ถ้าเป็นดวงทั่วๆไปเนี่ยก็The Chariot นี่ก็หมายความว่าชีวิตคุณน่ะอาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามาคุณต้อง ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหานั้นไปให้ได้อะนะ ก็เหมือน อัศวินที่ขึ้นรถม้าแล้วเพื่อเตรียมออกศึกอะยังไงก็ต้องสู้ให้มันชนะอะนะ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือ6ถ้วย อาจจะมีเรื่องราวในอดีตบางอย่างที่ คุณทำผิดพลาดไปแล้วคุณอยากจะกลับไปแก้ไขหรือถ้าทะเลาะเบาะแว้งกับ ผู้ใดก็อาจจะอยากไปง้อขอคืนดี หรือคุณอาจจะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆบางอย่างที่มันไม่อาจลืมได้อะมันอยู่ในหัวของคุณตลอดเวลาน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีอะคือคุณจะจดจำมัน แล้วคุณต้องการบางเรื่องต้องการจะลืมแต่มันก็ลืมไม่ได้ก็เป็นได้เช่นกันเนาะ ไพ่คำแนะนำ7เหรียญ เจ็ดเหรียญเนี่ยถ้ามันขึ้นมาอยู่ใน ไพ่คำแนะนำเนี่ยก็อยากจะ บอกคุณว่า ชีวิตของคุณช่วงนี้อาจเป็นไปได้ว่าคุณมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ หรือถ้าคุณมีการลงทุนใดๆก็ตามแต่นะ คุณจะยังไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้นะคุณต้องรอคอยการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ สำหรับชาวราศีเมษที่ลงทุนไปแล้วนะก็คือคุณต้องรอคอยโอกาสที่จะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ หรือถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนก็อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจ หนึ่งเหรียญ ชาวราศีเมษคุณอาจจะหวัง ลาภลอย หรือเงินคืนภาษี หรือบางท่านก็อาจจะ ได้รับมรดกคาดหวังที่จะได้รับมรดกตกทอดจากครอบครัวหรือไม่ หรือบางท่านก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะกู้ยืมเครดิต ไม่ว่าจะซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้ออะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณต้องการน่ะ คุณมีความคิดที่อยากจะกู้ยืมเครดิต หรืออยากมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆ ไพ่ใบสรุปของคุณคือ The World เป็นไพ่ที่ดี ไพ่ The World คุณจะมีโอกาส ได้ติดต่อสื่อสาร ต่างประเทศ หรือถ้าคุณมีความคิดที่จะ ซื้อขายหรือทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าไพ่ The World ขึ้นเนี่ยมันหมายถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น กับตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องไปสมัครงานแล้วจะได้งานไหมถ้า The World ขึ้นเนี่ยคือ yes คุณได้งานแน่นอน หรือบางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้ยกระดับ ฐานะครอบครัวให้ดีขึ้น ได้ยกระดับ ชีวิต ตัวเองชีวิตครอบครัวให้ดีขึ้น ก็เป็นได้เช่นกัน โอเคค่ะ ชาวราศีเมษไพ่ใบสรุปของคุณเป็นไพ่ที่งดงามมาก เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่แห่งความสำเร็จ ยินดีด้วยนะคะ ชาวราศีเมษดวงรายสัปดาห์ของท่าน ขอจบการทำนายแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย